สวัสดีครับ อีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube นะครับ supod kasessupsin นะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับ กับผมนะครับตี๋อินเตอร์นะครับ อัปเดตนะครับ ผมอยู่ที่อู่ PJ Auto Body by ช่างต้นนะครับ นนทบุรีไทรน้อยนะครับ วันนี้นะครับเป็นงานที่กำลังทำจริง ๆ อยู่นะครับ สดสดร้อนๆเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอัปโหลดวิดีโอเลย นะครับ หัวข้อวันนี้ที่จะมาแบ่งปันนะครับ เป็นเรื่องของการ วางแผนงานนะครับ การวางแผนงาน นะครับคันนี้นะครับ โจทย์ที่ได้มาคือ เขาทำบังโคลนหลัง1ชิ้นนะครับบังโคลนหลัง1ชิ้นนะครับ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ เพื่อเป็นความรู้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็บังโคลนหลัง1ชิ้นใช่ไหมครับ เห็นไหมครับที่ผมโปรไว้นะครับ แล้วก็เป็นฝาหน้า1ชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นกันชนหน้า1ชิ้นนะครับ เบนซ์อะไร SLK กันชนหน้า1ชิ้นนะครับ แล้วก็ ประตูหน้าซ้าย1ชิ้นนะครับ เป็นเม็ดลักยิ้มนะครับ ที่เห็นชัดเจน นะครับ ทีนี้เวลาเราจะเริ่มนะครับ ผมเองเนี่ย เนื่องจากว่าไองานลักษณะแบบนี้นะครับ ใน ที่ผมทำแรก ๆ บางทีผมก็ด้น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 เลย โดยไม่มีการวางแผนอะไร สุดท้ายเราพ่นสีเราก็ไม่รู้จะไปหลบจากตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับ สุดท้ายออกมาสีไม่เหมือนบ้างละอะไรบ้างละ นะครับ เท่ากับว่าเราจะต้องไปพ่นใหม่แก้ไขใหม่ ซึ่งการทำงานทีเดียวไม่จบ นะครับ แน่นอนตัวเราเองก็ขาดทุนนะครับ ขาดทุนทั้งคู่เถ้าแก่ก็ขาดทุนเราก็ขาดทุน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ผมมาปุ๊บผมมาเช็คผิวงานก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ มันมีเม็ดลักยิ้มอยู่ตรงท้าย2เม็ด นะครับ ซึ่งเนื้อที่ตรงด้านล่างนี่นะครับ เนื้อที่ตรงด้านล่างนะครับ ยังพอมีเหลือเผื่อให้ผมได้ปัดสีนะครับ ระหว่างชิ้นที่ต่อกับกันชน นะครับ กับหน้าบนนะครับ หน้าบนมันจะเทียบกับฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายถูกไหมครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ยัง มีให้ผมเทียบอยู่ เวลาผมพ่นพื้นผมอาจจะพ่นจำกัดพื้นที่แค่ตรงนี้นะครับ แล้วเวลาผมไล่มานะครับ ผมจะเหลือเนื้อเก่าไว้นะครับ นี่คือการออกแบบงานพ่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บังโคลนหลังเนี่ย ผมว่าผมไม่ห่วงแล้วนะครับ ผมไม่ห่วงแล้ว แต่ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ก็เช็คสีดูสักนิดนึงนะครับ ว่าสี มีความใกล้เคียงมาไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าสีผิดกันเยอะนะครับ ก็ปัดก็ไม่จบเหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มาดูฝาหน้านะครับ ทีนี้ฝาหน้าอาจจะยากสักนิดนึงครับ ฝาหน้าอาจจะต้องพ่นหมด นะครับ แต่โจทย์เขามาเขาจำกัดเลยเขาจะ เถ้าแก่บอกมาก็ไม่ต้องปัดนะครับ แต่ว่าฝาหน้าเนี่ย มันจะต้องพ่นทั้งชิ้น จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีเหลือตรงพื้นที่ด้านข้างนิดนึงเนี่ยผมก็จะเว้นไว้นะ ผมเว้นไว้ด้วยเบอร์ 1,500นะ ผมว่าผมจะเว้นไว้ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ารอยสะเก็ดหินมันเยอะครับ รอยกระเทาะอะไรมันเยอะนะครับ ฝาหน้าเนี่ยเราต้องเช็คสีก่อนนะครับ ก็ step เดิมนะครับ เช็คสีก่อนแต่อาจจะพ่นทั้งชิ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่ต่างเยอะนะครับ มันมองมุมเนี้ยมันอาจจะไม่น่าเกลียดนะครับอันนี้คือเรื่องของฝาหน้านะครับ ทีนี้กันชนหน้านะครับ กันชนหน้านะครับ กันชนหน้านะครับ นะครับ เรามีที่หลบแล้วเรามีที่หลบแล้วนะครับ เรายังคงสีเดิมไว้นะครับ เรายังคงสีเดิมไว้นะครับ ตรงนี้ จากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะลูบแค่เบอร์ 1,500นะครับ ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้นะครับ เราจะไม่พ่นสีหมด นะครับ เราจะไม่พ่นสีหมดนะครับ แล้วเผื่อให้เนื้อสีเก่ามันเทียบกับชิ้นนี้แล้วเราก็เคลียร์แลกเกอร์เป็นเนื้อเดียวกันนะครับในส่วนกันชนหน้าจบแล้วนะครับ ทีนี้ โจทย์อีกตัวหนึ่งก็คือประตูหน้านะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เนื้อที่พอนะครับ เนื้อที่เพียงพอที่จะให้ผมปัดสีนะครับมีเยอะนะครับ ก็คือ อย่าไปชนนะครับ อย่าไปชนบานนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ จริงๆแล้วการพ่นสีชนบานเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ไม่ได้ดูถูกนะครับ คือการพ่นสีชนบานช่างผสมผสมมาแล้วเราก็พ่นชนบานเลยเนี่ย ใครก็พ่นได้ นะครับ เด็กๆก็พ่นได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะครับ แต่ว่าความคลาสสิกของมันคือ เราจะทำยังไงเนี่ยให้งานมันจบพ่นออกมาแล้วมันไม่สะดุดตา มันไม่มีผิดเพี้ยน นะครับ เราก็ต้องใช้เทคนิคพวกนี้นะครับ เข้าช่วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ขัดตำแหน่งที่แผลนะครับ หรืออาจจะตีพื้นก็ control เนื้อที่หน่อย นะครับ แต่ในบางกรณีนะครับ เราคุยกันแบบนี้เลยนะครับ เราคุยกันแบบนี้ไม่ใช่ลักไก่นะครับ เราบางกรณีถ้าเกิดว่า มันเบียดที่จะชนขอบ แล้วจะไม่มีเนื้อที่ให้ปัดเนี่ย บางกรณีผมอาจจะไม่พ่นพื้นด้วยซ้ำ นะครับเพราะถ้าเกิดว่าพ่นพื้นไปปุ๊บแผลมันจะบานออกไป นะครับ แล้วมันจะไม่มีเนื้อที่ให้เราได้ปัดนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังมีพื้นที่ให้เราได้ปัด นอกนั้นผมก็จะลูบเป็น 1,500หมดเลย นะครับ เนี่ยถ้าเราทำแบบนี้นะครับหมั่นวางแผนงานพ่นสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็งานมันจะได้จบโป้งเดียวนะครับ โป้งเดียวจบไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาทำซ้ำซาก นะครับ เอาเทคนิคกันมาบอกกันนะครับ มาฝากกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ กับผมนะครับตี๋อินเตอร์กับอู่ PJ Auto Body by ช่างต้นนะครับ สวัสดีครับ